ไปจะเป็นแกงมะรุม แกงมะรุมพริกแกงนะคะแกงมะรุมพริกแกง นี้แกงมะรุมน้ำใส ก็อาจจะชอบแกงส้มแบบประเภทนี้นะคะ ที่จริงก็จะต้องปอกเปลือกมันออกแต่ว่าวันนี้มันเป็นมะรุมอ่อนเราก็เลยปอกเปลือกไม่ได้นะใสแกงส้มมะรุมพริกแกงนะคะโอเคค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณประโยชน์มากมายนะคะ นี่คือแกงส้มมะรุมน้ำใส นี่ ใบแมงลักเราก็ใส่ไปนี่ธรรมดาแต่เราจะมาดูกันว่าค่ะมันธรรมดายังไง เมนูแกงส้มค่ะท่านผู้ชมจ๋า เมนูแกงส้มของ สวัสดีชาวครีเอเตอร์วันนี้แม่เสงี่ยมสวนผสมผสาน มีเมนูเสนอค่ะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูหม้อนี้ก็คือแกงธรรมดา แบบชาวบ้านเราแกงใส่ ใบแมงลักอร่อยอร่อยนะคะ ลายปลาที่เราซื้อมาที่เขาทำแล้วเราก็แกงได้นะคะ แต่ส่วนแกงมะรุมพริกแกงนี้เราจะทำเรานี่เราจะใส่ มะขามเปียกเข้าไปเลยนะคะข้าวเปียกเข้าไปเลยในนี้แกงส้มมะรุมก็จะมีสองแบบนะคะ มะรุมเหมือนประโยชน์มากมายนะคะ นี่คือแกงส้มมะรุมน้ำใส นี่ ใบแมงลักเราก็ใส่ไปนี่ก็อาจจะชอบแกงส้มแบบประเภทนี้นะคะ ที่จริงก็จะต้องปอกเปลือกมันออกแต่ว่าวันนี้มันเป็นมะรุมอ่อนเราก็เลยปอกเปลือกไม่ได้นะคะอันนี้ผัดแกงส้มพริกแกง อันนี้แกงส้ม น้ำใสนะคะท่านผู้ชมจ๋า ทำให้ดูว่า น้ำใสนะคะแกงมะรุมแบบน้ำใสแบบธรรมดานะคะมีสองอย่างมะรุมน้ำ แกงส้มมะรุมน้ำใสแล้วก็แกงส้มพริกแกงค่ะท่านผู้ชมจ๋า วันนี้ก็ขอเสนอนี่ค่ะให้เห็นความแตกต่างนะคะนี่มะรุมเหมือนกัน อันนี้แกงมะรุมพริกแกง นะคะ ทางเปรี้ยวหวานนะคะเปรี้ยวหวานนี่ค่ะ ออกทางเปรี้ยว เปรี้ยวหวานอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ ไหนไม่รู้ว่าจะกินแบบไหนเด็กๆนะคะ ก็เห็นคลิปนี้แล้วอาจจะได้ความรู้ไปทำแกง มะรุมแกงส้มมะรุมนะคะอันนี้ผัดแกงส้มพริกแกง อันนี้แกงส้ม น้ำใสนะคะท่านผู้ชมจ๋า ทำให้ดูว่าอันนี้ผัดแกงส้มพริกแกง อันนี้แกงส้ม น้ำใสนะคะท่านผู้ชมจ๋า ทำให้ดูว่าอย่างนี้นะคะเมนู แกงส้มมะรุม น้ำมา แกงส้มมะรุมหม้อนี้มันจะมีลักษณะ แกงธรรมดาแบบพื้นบ้านเรานะคะ ขอให้มีรสเปรี้ยวก็จะทำที่ไหนไม่รู้ว่าจะกินแบบไหนเด็กๆนะคะ ก็เห็นคลิปนี้แล้วอาจจะได้ความรู้ไปทำแกง มะรุมแกงส้มมะรุมนะคะมิ่งไปในเรื่องสุขภาพมากกว่าจะเป็นผักนี่นะคะ จะทานผักมะรุมนี่ก็เป็น สมุนไพรชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ แบบ น้ำใสนะคะแกงมะรุมแบบน้ำใสแบบธรรมดานะคะ แกงส้มมะรุมน้ำใสเราจะใส่ เนื้ออะไรก็ว่ากันไปนะคะ แกงส้มมะรุมก็จะมีสองแบบนะคะ มะรุมเหมือน เราก็จะได้เห็นความแตกต่างว่าแกงมะรุมที่แกงส้มเนี่ยเราจะใส่น้ำมะขามเปียก สำหรับส่วนประกอบที่เรา จะทอดเอาทอดด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะ รสน้ำใสก็จะมีเป็นแบบธรรมดานะคะ เราจะแกงใส่อะไรก็ได้นะคะใส่ปลาอะไรก็ได้นะคะเราหั่นไว้เราจะไม่ใส่แดงส้มอารมณ์พริกแกงนะคะโอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณมากแกง พริกแกงธรรมดาแต่จะขาดไม่ได้ก็คือ ใบแมงลักนะคะอันนี้คือแกงมะรุม แบบ สวัสดีชาวครีเอเตอร์วันนี้แม่เสงี่ยมสวนผสมผสาน มีเมนูเสนอค่ะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูอย่างนี้นะคะเมนู แกงส้มมะรุม น้ำมีสองอย่างมะรุมน้ำ แกงส้มมะรุมน้ำใสแล้วก็แกงส้มพริกแกงค่ะท่านผู้ชมจ๋า วันนี้ก็ขอเสนอ แกงส้มเหมือนกันนะคะ เลือกอยู่ที่เราจะเลือก ทานน้ำแกงอะไรนะคะอันนี้น้ำแกงพริกแกงนี่จะออกใน เราจะทอดเอาทอดด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะ แกงส้มมะรุมก็จะมีสองแบบนะคะ มะรุมเหมือนไปจะเป็นแกงมะรุม แกงมะรุมพริกแกงนะคะแกงมะรุมพริกแกง อันนี้แกงมะรุมน้ำใส เราก็จะได้เห็นความแตกต่างว่าแกงมะรุมพริกแกงส้มเนี่ยเราจะใส่ น้ำมะขามเปียก แบบน้ำใสนะคะแกงมะรุมแบบน้ำใสแบบธรรมดานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเฟซบุ๊กสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ อันนี้ แกงมะรุมพริกแกงนะคะ นี่ค่ะ ให้เห็นความแตกต่างมะรุมเหมือนกันแต่ทำแกงได้ คนละแบบอันนี้ผัดแกงส้มพริกแกง อันนี้แกงส้ม น้ำใสนะคะท่านผู้ชมจ๋า ทำให้ดูว่าแกงส้มมะรุมน้ำใสอันนี้นะคะอันนี้แกงส้มมะรุมพริกแกง จะแตกต่างกันนะคะ สำหรับเด็กๆวัยรุ่นค่ะ ทำใส่มะรุมพริกแกงนั่นก็ เราจะชอบทำน้ำแกงราดไปเลยนะคะก็จะอยู่ข้างล่างมีสองอย่างมะรุมน้ำ แกงส้มมะรุมน้ำใสแล้วก็แกงส้มพริกแกงค่ะท่านผู้ชมจ๋า วันนี้ก็ขอเสนอ แกงส้มเหมือนกันนะคะ เลือกอยู่ที่เราจะเลือก ทานน้ำแกงอะไรนะคะอันนี้น้ำแกงพริกแกงนี่จะออกในค่ะ ก็เลยต้องแกงส้มแบบนี้นี่ให้ดูความแตกต่างการทำสองอย่างนะคะ แบบทอดนะคะแบบทอดเราก็จะใช้น้ำมันแบบ น้ำมันมะพร้าวทอดนะคะเพื่อสุขภาพ จะเน้น แกงส้มมะรุมน้ำใสเราจะใส่ เนื้ออะไรก็ว่ากันไปนะคะ แบบทอดนะคะแบบทอดเราก็จะใช้น้ำมันแบบ น้ำมันมะพร้าวทอดนะคะเพื่อสุขภาพ จะเน้นประโยชน์มากมายนะคะ นี่คือแกงส้มมะรุมน้ำใส นี่ ใบแมงลักเราก็ใส่ไปนี่ ค่ะให้เห็นความแตกต่างนะคะนี่มะรุมเหมือนแกง ที่แกงธรรมดาแต่จะขาดไม่ได้ก็คือใบแมงลักนะคะอันนี้คือแกงมะรุม แบบแกงส้มเหมือนกันนะคะ เลือกอยู่ที่เราจะเลือก ทานน้ำแกงอะไรนะคะอันนี้น้ำแกงพริกแกงนี่จะออกใน สวัสดีค่ะสวัสดีชาวเฟซบุ๊กสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะเห็นไหมคะเห็นใบแมงลักไหมคะอันนี้คือแกงมะรุมน้ำใส ต่อไปในเรื่องสุขภาพมากกว่าจะเป็นผักนะคะ จะทานผักมะรุมนี่ก็เป็น สมุนไพรชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ แกงส้มมะรุมน้ำใสเราจะใส่ เนื้ออะไรก็ว่ากันไปนะคะ อันนี้ มีอีกหม้อหนึ่งก็คือ แกงมะรุมพริกแกงส้มนะคะแกงมะรุมพริกแกงส้มหลายอย่างสรรพคุณเขา เยอะมากๆนะคะอันนี้ความแกงมะรุมน้ำใสนะคะ ดูความแตกต่างเฉยๆของมะรุมนะคะ มะรุมก็มีคุณ นะคะ สำหรับเราจะแกงใส่ อะไรนั้นก็ กะเกณฑ์เอานะคะ ปลาหม้อนี้ก็คือแกงธรรมดา แบบชาวบ้านเราแกงใส่ ใบแมงลักอร่อยอร่อยนะคะ หม้อนี้ก็คือแกงธรรมดา แบบชาวบ้านเราแกงใส่ ใบแมงลักอร่อยอร่อยนะคะ แกง ที่แกงธรรมดาแต่จะขาดไม่ได้ก็คือใบแมงลักนะคะอันนี้คือแกงมะรุม แบบอย่างนี้นะคะเมนู แกงส้มมะรุม น้ำทำใส่มะรุมพริกแกงนั่นก็ เราจะชอบทำน้ำแกงราดไปเลยนะคะก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ สำหรับเราจะแกงใส่ อะไรนั้นก็